CLC คือ ศูนย์สร้างสรรค์งานออกแบบ ซึ่งมาจากคำย่อในภาษาอังกฤษที่เรียกว่า Creative Lab Center Creative Lab Center เกิดขึ้นมาจาก การที่ เป็นกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่มองเห็นถึง ปัญหา ของภาครัฐภาคการศึกษาที่อยากจะไปช่วยชุมชน ให้ มีความเป็นอยู่ดีขึ้นนะฮะ โดยใช้ความคิดสร้างสรรค์ มาพัฒนา แบบ ครบวงจรตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำ และไปจบที่ปลายน้ำ CLC จะดูแลตั้งแต่ กระบวนการคิดการตลาดเริ่มมาจากการตลาดเพราะส่วนใหญ่แล้ว สินค้าของชุมชนที่ทำออกมาไม่ได้คำนึงถึง การตลาด ตั้งแต่แรกเนื่องจากกระบวนการที่จะมาพัฒนาชุมชนนั้น มีหลายขั้นตอนเพราะฉะนั้น CLC จึงเป็นศูนย์แนวใหม่ ซึ่งจะมาดูแลพัฒนา Product ทรัพยากรพื้นถิ่น ให้ไปสู่สากลอย่างแท้จริง หลังจากที่ CLC ได้ดำเนินการ โดยวิธีการใหม่ ตัวนี้ เป็นเหตุทำให้ผลงานของ CLC จึงได้รับรางวัล D-Mark Award แห่งประเทศไทยนะฮะ ซึ่งมีท่านนายกประยุทธ์ มาเป็นผู้มอบรางวัลหลังจากนั้น สินค้าตัวเดิม ได้ ถูกคัดเลือก เป็นตัวแทนของประเทศส่งไปในนามของ Good Design Award ที่ประเทศญี่ปุ่น เราก็ได้คัดเลือก เป็นหนึ่งในผู้ได้รับรางวัล Good Design Award G-Mark Product สินค้าที่ CLC มุ่ง เข้าไปช่วยชุมชน สิ่งแรกที่เราคำนึงถึงต้องเป็น วัสดุพื้นถิ่นที่มีเอกลักษณ์ ยกตัวอย่างเช่น กาบกล้วย ต้นกล้วย หรือหยวกกล้วย ที่ ทุกคนไม่เห็นคุณค่านะฮะแต่ด้วยความคิดสร้างสรรค์แล้วก็เห็นว่า สินค้าตัวนี้มี texture ที่ ที่น่าจะเป็น ที่จับตาของของโลก ทางศูนย์สร้างสรรค์งานแบบจึงเริ่มเข้าไป inspire สร้างแรงบันดาลใจให้ทางชุมชนว่า Product ที่คุณทำเนี่ยมันดีอยู่แล้ว แล้วก็ไปสอนวิธีการทำตั้งแต่ การตัดอย่างปาณีต พอถึงจุดจุดหนึ่ง เราก็ไปพัฒนาผ้าบาติก ซึ่ง มันก็มีอยู่แล้ว แต่ว่าเราไม่เคยมองตลาดบน ก็เลยไปศึกษาตลาดยุโรปเนี่ยเราก็ได้สรุปว่าเขาชอบสีทึมๆ สีขาวดำ สี silver เราก็ทำผ้าบาติกให้เป็นสีนั้นเลย แล้วก็ดูว่าฝรั่งเขาตัวใหญ่ เราก็ทำผ้าให้มันผืนใหญ่เท่ากับฝรั่งเขาใช้ได้ สุดท้ายมันตอบโจทย์ เอามาบวกกับกาบกล้วย จาก ราคา เก้า บาท เราจำมาถึง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท และปัจจุบันนี้พอได้รางวัลหลายๆวัน เกินไป สองพัน กว่าแล้ว นั่นมันเกิน สองพันเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ CLC มองถึง การออกแบบไม่ใช่มองถึงการออกแบบแค่แพคเกจจิ้ง การออกแบบควรจะเป็นการที่คิดตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำ